<laughs> 괜찮아. <laughs> 괜찮아. <laughs> 괜찮아요.
หรือใครมีของเหลืออะไรในคลังมานำเสนอ
มานำเสนอ
พี่ไม่ได้
ฉลามผมมีห้าตัว
ห้าตัวแล้วมันใช้กี่ตัวนั่นน่ะ
ใช้เจ็ดครับพี่
งั้นนิวเอามาสามมันนี่เอาไปสี่
โอ้โห หุ้ยทำไม่เล่นไปพี่ สเปรย์ผมตอนนี้พันพันสี่แล้วอ่ะพันสามเก้าสิบอ่ะ
อย่าลืมนะเรายังไม่ได้
กลับสู่จุดเริ่มต้น
เรายังไม่ได้ยัดเรายังไม่ได้ยัดลูกแก้วนะเว้ย
<laughs> อ่า
มีเอ็มอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
ผมเหลือหกแสนเดี๋ยวผมเอาเพิ่มก็ได้พี่
เอ็มละร้อยมีพร้อมเสิร์ฟ
โอ้โห
เองไปซื้อ แซด เอ็ม อ่ะ
แซดเอ็มขายสามสิบกูขายหนึ่งเอ็มละร้อย
ผมมีอะไรให้พี่ตัดสินใจ
ว่า
ล็อกเกอร์หกส่วนที่พี่บอกอ่ะ มันขาดกางเกงชิ้นเดียว ถูกสุดของเซราสองแสนฮะอุ้ยโอ้โห จะครบสูตรแล้วอ่ะ จะครบตัวแล้วอ่ะครับ
เองอัดคลิปยังอ่ะทำคอนเทนต์อ่ะเนาะช่วงนี้ไม่มีไอดีหรอก
อ่า
มันก็ได้สักคลิปนึงอ่ะช่องจะได้ไม่ล้างไงน้องอาทิตย์ละคลิปสองคลิปก็ยังดี
จริงครับ
สรุปกูได้ฟาร์มจริงๆคือตีห้า
ได้ฟาร์มตีห้าเสร็จปุ๊บกูไปนอนหกโมงตีห้าสิบนาทีกูหลุด
แฟนเขาไม่อยู่โทรกูโทรป่วนได้ไง
กูโทรกูก็ไม่รับอยู่ดีกูปิดเสียง
โอ้โห
อ่า อันนี้พระจันทร์นะ มา มาครับพี่ไอซ์ผมจะพาพี่ไปประสบภัยด้วยกัน ส่วนนี้คือของที่ผมใช้ฟาร์มตอนที่ตัวโดนแบนนะ จะมีพระอาทิตย์แล้วก็ของที่พี่ๆเขาให้มา พร้อมกับ E บวกเก้าแบบเช่านะ หนึ่ง เอ็ม นะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะ คล้ายๆตัวหลักเลย เซต อาร์ เค เดี๋ยวเราไปลองลงกันดีกว่า บอสเช่ากับ เซต อาร์ เค แล้วก็ E บวกเก้าเช่านะ ไป ระหว่างที่โดนแบนผมก็ฟาร์มตลอดเลยนะ อันนี้ก็คือจะมาลงให้ดู ก็ชิลนะ แต่ก็ลำบากนิดนึงตอน E โจ๊กอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างนึงนะทุกคนข้อเสียงบอสซับเลย ก็
Enjoy ครับผม
เนี่ย แล้วมึงจะเดินเก็บยังไงแบบเนี้ย ตอนย้ายมาเล่นผมก็รั่วจัดเลยนะ อัพกิโด ก็เวลาก็ไม่แย่นะ พอๆกับตัวหลักเลย เอาล่ะเจอโจนะทุกคน
Enjoy Enjoy ครับผม
โอ้ เอสอีกละ แต่มันก็อาจจะพลาดเรื่องกันแตกนะทุกคน เพราะบอสตัวสองก็ลุ้นกันแตก drop บ่อยอยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ คนที่เพิ่งเริ่มเล่นก็คัดลอกตามได้นะ มันไม่ได้แพงอะไรเลยพวกเนี้ย อันนี้เช่าเอาเนี่ย